กัน ดูยกทรงเป็นตัวอย่าง หลวงพ่อเจ้าขา พี่สาวของลูกได้มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเป็นเวลา 2-3 ปีมาแล้ว แต่ในระยะมาไม่เร็วๆนี้ก็ปรากฏว่ากรรมฐานเข้าขั้นยังไงก็ไม่ทราบเช่นพูดจาเพ้อเจ้อ ชอบทำสิ่งสกปรกภายในบ้าน แล้วไล่พี่ไล่แม่ไล่พ่อไล่ต่างๆให้ลงไปจากบ้านให้หมดเขาจะปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุฉันนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดท่าซุงนะใครจะมายุ่งไม่ได้ ลูกเห็นว่าชักจะไปกันใหญ่แล้วจะแก้อย่างไรก็ไม่ตกก็เลยมากราบถามหลวงพ่อว่าจะมีวิธีคำแนะนำเพื่อไปแก้ไขในเรื่องนี้อย่างไรบ้างมีเลย
นี่ ส่งไปวัดปากคลองคำเท่าหรือบุไว
อ๋อเดี๋ยว
ปีติขึ้นสูงไป
อ๋อ
ไม่มีอะไรมากหรอกนะ
ครับครับ
ปีติสูงไปคือไม่หลับไม่นอนพักผ่อนน้อยประสาทเสีย
อ๋อที่ว่าเครียดเกินไปงั้นนะอ๋อครับครับ
ใช่ใช่ใช่ เอาตัดกันทางนิโยก
ครับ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  เดี๋ยวที่หลวงพ่อบอกพระครูวิชาญก็
ก็ทำได้
รักษา อ๋อ อย่างนี้ก็สบายนะไปสายนี้ก็ได้นะถ้าหากว่าผ่านไป หลวงพ่อเจ้าขา